คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีแนวทางงวดหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาฝากท่านผู้ชมครับก็เป็นแนวทางเลขเด็ดจากสำนักเสือตกถังพลังเงินดีครับเราไปดูกันเลยครับว่าจะมีเลขอะไรกันบ้างครับสำนักดังข้ามปีเลยนะครับเสือตกถังพลังเงินดีมากันแล้วครับงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เสือตกถังพลังเงินดีให้เลขเด่นสองรองเจ็ดครับชุดสามตัวให้มาเก้า สาม สอง เก้า สาม เจ็ด แปด เจ็ด สอง แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง หก สาม สาม แปด สอง สาม สอง หก แปด สี่ สาม ชุดสองตัวให้มาสาม สอง หก สาม สาม เจ็ด สอง หก สี่ สาม สอง สาม เจ็ด สอง เจ็ด สี่ หก สอง เจ็ด สาม แปด สอง สอง เจ็ด ระวังเบิ้ลหาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ครับนี่ก็เป็นข้อมูลจากเสือตกถังพลังเงินดีครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำนักดังข้ามปีครับท่านผู้ชมให้เด่นสองรองเจ็ดมานะครับชุดสามตัวท่านผู้ชมก็เต็งโต๊ดได้เลยนะครับชุดสองตัวก็บนล่างกันได้เลยนะครับกลับหน้ากลับหลังก็ยิ่งดีครับท่านผู้ชมครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้นะครับ แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ไปกับเลขเสือตกถังพลังเงินดีทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ